สวัสดีครับชาวโลกโอ้ย เพลีย สบายจนเพลีย วันนี้ผมเปิดไพ่คนวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่24 24 25 26 27 28 9 30 24 ถึง 30จะเป็นไงครับวันอาทิตย์นะคนเกิดวันอาทิตย์นะครับดูก่อนครับ ใจเย็นนิด มาดูตัวแรกนะครับ คนวันอาทิตย์ ตัวแรกเป็นเด็กถือเหรียญถ้าไปถือเหรียญเนี่ยถ้ามันเป็นเหรียญเนี่ย คิดไปแล้วมันเป็นด้านบวกของชีวิต เด็กเหรียญนี่คือคนที่ทำธุรกิจเล็กๆอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของตัวเองนะครับ จะไปยังไง เครียด <laughs> ดูหน้ามันดิ จะเครียดไปไหน ดูดิ <laughs> บ้าดังหนึ่งดาบ เฮ้ยตกขอบแล้ว เฮ้ย ไม่กี่วันนี้ไอ้สองตัวนี้ก็มาพร้อมกันอีกอะ มาอีกแล้ว ยังว่าเครียดกันดิ ครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ภาพรวมเนี่ยคือเป็นเหรียญด้านบวกก็จริงนะครับทีนี้ดูไพ่ไอ้ที่มันเป็นด้านลบหรือว่า ไม่ค่อยส่งผลดีกับเรา ก็คือดาบดาบดาบเนี่ย ไม้เท้าก้าวไม้เท้าเบื่อ ถ้าเป็นดาบหมายถึงการที่ต้องต่อสู้หรือต้องฟันฝ่าหรือ เราจะเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกครับในโลกนี้ คนรวยล้นฟ้าก็มีปัญหามีปัญหาเรื่องการเงินด้วยทำไมเป็นปัญหาเรื่องการเงิน ก็ถ้าเขารวยแล้วเขาก็ต้องหยุดดิเขารวยแล้วเขาก็ไม่ต้องดิ้นรนหาเงินนี่ก็นอนเสวยสุขอะไรก็ได้นี่ก็แสดงว่าถ้าเขายังไม่หยุดที่จะหาเงินก็แสดงว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่จริงป่ะ เพราะนั้นทุกคนมีปัญหาหมดแหละตอนนี้มาดู ลึกลง ถ้าเป็นเหรียญเรื่องการเงินก่อนนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นการเงินซึ่งมันก็ยังไปอยู่ได้อะถูไถอะไรไปอยู่ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ถ้ามองที่ปัญหาเนี่ยดาบเนี่ยอย่างคิงดาบเดี๋ยวคุณเครียดคุณจริงจังเกินไปคุณลงลึกกับชีวิตมากเกินไปมันก็เครียด ควีนดาบก็พร้อมจะสู้อ่ะต่อให้เหนื่อยหรือลำบากก็สู้หนึ่งดาบเนี่ยหมายถึง ชัยชนะที่ได้มาด้วยความยากเย็นยากลำบากมีมงกุฎครอบนี่มันคือชนะนะ แต่ชนะแล้วแบบชนะอะแต่แพ้เต็มตัวเลยอะ <laughs> แบบนั้นอะ เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบให้เข้าใจง่ายๆเลยครับ คือการสู้กับใจตัวเองนั่นแหละลำบากสุดและยากสุดแล้วตั้งแต่เกิดมาเป็นคนบนโลกที่ผมก็รู้ว่ามันคงเรื่องนี้แหละเพราะทุกคนเกิดมาเพื่อสู้กับใจตัวเองทั้งนั้นเลยครับ อย่างเรื่องงานเนี่ยเบื่ออยากงานเนี่ย งานขยายตามเนี่ยตัวงานที่ไม่หยุดนิ่งงานที่ต้องกระตือรือร้นเนี่ยทั้งแจ็คทั้งควีนเนี่ยคือเรื่องงานนี้แบบ กระตือรือร้นหน่อยครับอย่าลก <laughs> ลกหน่อยครับตือรือร้นเนี่ยดีดนะครับ เมื่อคิดการใหญ่ถ้าคุณคิดการใหญ่ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรหรือเป็น พนักงานลูกจ้างอะไร คุณคิดการใหญ่ปัญหามันจะเล็กนี่ผมบอกหนึ่งไม้เท้าหมายถึงว่าพรสวรรค์ฝีมือแปลว่าคนเรียนเก่งก็ได้นะถึงคนเรียนไม่เก่งก็จะแสดงว่าเขาจะมีศักยภาพในด้าน ทักษะอะไรบางอย่างเขาอะดีนะครับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าหมายถึงว่า ธุรกิจขนาดเล็กอะผมโยงให้เรื่องธุรกิจขนาดเล็กที่จะทำอะไรดีวะก็ทำอะไรที่มันถนัดอะทำแล้วแม่งมีความสุขทำแล้วมันรู้สึกว่า ถึงมันจะได้เงินน้อยเงินมากก็ไม่ต้องไปสนใจ ในยุคปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้ มันโลกของทุนนิยมหมายถึงว่าใครมีเงินก็สามารถสร้างความสำเร็จได้ นั่นด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็หมายความว่า เมื่อมันต้องใช้เงิน ในการเดินหน้าในการขับเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันก็เป็นมาตลอดแหละครับแต่ผม สามารถสะกดจิตให้โดยที่ ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้เงินถ้าผมมีตังค์น้อยอ่ะผมก็ต้องหาวิธีหาเงิน ให้มันพร้อมที่จะทำได้ Emperor หมายถึงว่าคิดการใหญ่เพราะฉะนั้น Emperor มันก็คือว่า ใหญ่คุณคิดแบบคนที่ยิ่งใหญ่คนจะสำเร็จ บอกก็เลยว่าคนส่วนใหญ่อ่ะ เอาคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะเวลานี้ก็คือไม่มีพลังครับไม่มีพลังก็คือมัน มาจาก ไม่มีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมีมาทำไมเพราะว่ามันมีเป้าหมาย ถ้าคนไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีแรงใจไม่มีพลังไม่มีความหวังก็จะไม่มีพลังแล้วก็ไม่มีแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจมันเป็นตัวกระตุ้นให้เราว่ารู้สึก เอ้ยต้องผ่านต้องผ่านเพราะฉะนั้นคุณเป้าหมายคุณต้องชัดก่อน นะครับเป้าหมายคุณชัดก่อน เป้าหมายชัดปุ๊บเดี๋ยวการกระทำมันจะชัด ในช่วง7วันที่ผมดูให้ไม่มีอะไรยากนอกจากใจตัวคุณเองอ่ะใช่งานขยายงานเติบโต มันเป็นในแนวโน้มที่งานมากขึ้นแต่ได้เงินเท่าเดิมแน่ๆแง่ๆคุณจะต้องออกหรือเปล่าออกไม่ออกคุณจะไม่ออกก็ได้เพราะว่าไอ้ก้าวเนี่ยมันก็ ออกไปคุณแล้วคุณจะทำอะไรมันจะคิดงี้แหละ แต่อยู่กูก็อยู่แม่งไม่สุขว่ะ <laughs> กูอยากออกเหลือเกินแต่ออกก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องขึ้นกลางสู้ไม่ได้เป็นพวกมันไปเลยกฎของผมที่บอกถ้ามันจะต้องทำงานอยู่ที่เนี่ยจะงานมันขยายเติบโตหรืองานมันหลายหน้าที่ก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณคิดจะต้องทำมันอยู่อ่ะคุณก็จำเป็นจะต้องสนุกกับมันไม่งั้นคุณแล้วคุณทำไปเครียดไปมันจะดีไหมอ่ะไม่มีทางอะครับ มันไม่มีความมีผลดีหรอกครับ ความเครียดมีประโยชน์แค่หมอ กับคนผลิตยาแค่นั้นแหละครับนอกนั้นไม่มีใครได้ประโยชน์จากมัน เครียดไปก็ไม่ทำให้รวยขึ้นเครียดหนี้สินก็ไม่ได้ลดลงมันเครียดไปทำไมเครียดได้ครับไม่ได้ห้ามแต่ว่า มีสติเครียดอย่างมีสติคือรู้เท่าทันจิตก็หมายถึงว่าเราคิดเรื่องหนี้สินโอ้โหกูเป็นหนี้แสนสองแสนกูเป็นหนี้ พันสองพันล้านสองล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้ยแม่งจะ ทวงกูแน่ๆมันคือเรื่องปกติถ้าเป็นหนี้แล้วไม่โดนทวงนะคุณประหลาด <laughs> เพราะฉะนั้นคุณเจอเรื่องประหลาดที่ไหนคุณเจอเรื่องปกติอยู่ และอีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นหนี้แม่งเยอะมากคุณมีเพื่อนเยอะมากคุณหนี้เป็นหลักล้านถ้าสมมุติคุณหนี้หลักหมื่นก็ได้หลักหมื่นเนี่ยคุณว่าใหญ่แต่มันมีคนมีหนี้เป็นหลักร้อยล้านก็มี เพราะนั้นไม่ต้องร้อยล้านก็ได้คุณมีหนี้เป็นหลักหมื่นแต่คน รอบตัวคุณเขามีหนี้เป็นแสนๆก็มี อยู่ได้ด้วยอะไรอยู่ได้ด้วยจิตครับอยู่ได้ด้วยจิตที่เรา กล้าแข็ง ก็บอกแล้วหนึ่งดาบอ่ะมันไปผ่านไม่ได้แต่เหนื่อยหน่อยนะนี่คือช่วง สุขภาพก็คือความเครียด เนี่ยความเครียด <laughs> ความเครียด แล้วก็จะหงุดหงิดง่ายเหมือนอากาศเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมันก็หงุดหงิดไปหมดอ่ะถ้ามันขึ้นแบบเนี้ยขึ้นแบบสุขภาพมันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทะเลาะกับตัวเองนั่นแหละแล้วก็เครียดหาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่ได้ก็ออกมันทางเข้าไงครับไม่เห็นยาก <laughs> อ่ะ ไอ้การงานอ่ะไปแล้วการเงินไปแล้ว อุปสรรคการต่อสู้วิธีผ่านปัญหาก็ไปแล้วเรื่องความรักไม่มีความรักตอนนี้เป็นยังไม่รักใครอ่ะ รักไปแล้วเหนื่อยก็ไม่รักอ่ะตอนนี้รักตัวเองก่อน มันไม่มีไพ่ความรักขึ้นแต่ไม่ใช่ว่ามันแปลไม่ได้มันก็แปลได้นะเนี่ยอย่างหนึ่งดาบเนี่ยโอ้ยอีนี่กูต้องให้กูง้องอนกู ทะเลาะนิดเดียวเรื่องมันทำไมต้องง้อเยอะนะใช่หมดนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไพ่ไม้เท้ามันดีดเงินล้นบางทีคุณอาจจะทำงานมากเกินไปคุณทำอะไร ทำหน้าที่ต้องดีที่สุดต้องอะไรกันบางทีคุณอาจจะลืมว่า คุณมีคนที่คุณรักและเขาต้องการอ้อมกอดนะเขาต้องการคำดีๆสักคำหนึ่งให้คุณพูดกับเขา มีนะ คุณนึกดีๆว่ามีต่อให้คุณไม่มีสามีหรือไม่มีภรรยาคุณก็ยังมีพ่อแม่มีพี่น้อง ถ้าเขารักคุณอยู่อยากให้คุณสัมผัสพูดดีๆกับเขากอดเขาบ้าง การกอดคือการให้พลังนะครับคุณต้องมีพลังก่อนเพราะฉะนั้นคุณก็มีพลังเรื่องความรักมันไม่มีอะไรหรอกครับ มันมีแค่สองอย่างผิดหวัง กับสมหวังมีแค่นั้นนะครับ ถ้ารักแล้วไม่สุขแสดงว่าไม่ใช่รักเราก็ต้องเริ่มทบทวนใหม่ก็แค่นั้นเองครับ ว่าเราจะเดินยังไง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากการที่ไม่คุยกันครับต่างคนต่างทิฏฐิแล้วไม่คุยแล้วก็เข้าใจกันเอง อย่างนี้มันจะไปด้วยกันรอดไหมมันก็ไม่รอดมันรอดอะ รอดแบบถูลู่ถูกังทุลักทุเลไม่เอาเราจะเอาแต่ความสุขเราไม่เอาความทุกข์เพราะนั้นก็ปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณเกิดวันอาทิตย์เราเจอกันใหม่สวัสดีครับ ปิ้ว